อ่ะคลิปนี้นะครับมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนิดหน่อยนะครับพอดีว่ามีการไฟฟ้านะครับเขามาจัดการเปลี่ยนสายไฟใหม่ทั้งหมู่บ้านเลยเปลี่ยนเสาไฟแล้วก็เปลี่ยนสายไฟใหม่ทีนี้พอเปลี่ยนสายใหม่ทั้งหมดเขาก็จะเดินหม้อมิเตอร์ใหม่นะครับทีนี้เรื่องที่ควรระวังเลยก็คือเวลาเขาต่อหม้อมิเตอร์กลับ อาจจะสลับเฟสได้แล้วก็เจอแจ็คพอตจริงๆด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นเบรกเกอร์ที่ผมเอาไว้นอกบ้านอันนี้เป็นสายไฟที่รับมาจากหม้อมิเตอร์หน้าบ้านนะครับสายสีดำตรงเนี้ยที่ผมเข้าสายไว้ปกติผมจะให้มันเป็นสายลายหรือสาย L อันนี้จะเป็น neutral ปกติ neutral เนี่ยจะไม่มีไฟนะแต่เรามาดูกันตรงนี้ผมจะจิ้มให้ดูนี่เห็นไหม อ่ามันจะเรืองนิดหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เห็นไหมน่าจะพอเห็นอยู่ ไอ้ตรงเนี้ยกลายเป็นว่ากลายเป็นสายลายแทน อันนี้กลายเป็น neutral เห็นไหม <laughs> สรุปนะครับก็คือการไฟฟ้าสลับเฟสมาจริงๆด้วยอันนี้กลายเป็นลายอันนี้กลายเป็น neutral นะถ้าเราไม่ปิดเบรกเกอร์ไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับบันเทิงแน่นอนกลายเป็นลายเนี่ยมันจะอ่าเพราะว่าผมเอา neutral ลงกาวใช่ไหมพอมันสลับเฟสมาลายก็จะกลายไปเป็นลงกาวแทนอันนี้บันเทิงแน่นอนนะครับโชคดีที่ผมปิดเบรกเกอร์ไว้ก่อนเนี่ยหน้าที่เราก็ต้องมาสลับสายเนี่ยสลับลายมาอยู่ฝั่งนี้อ่าว้าวุ่นเลยถ้าไม่ลงเบรกเกอร์ไว้ในว้าวุ่นแน่นอน